มายังมายัง มาแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะมุกค่ะ
วันนี้อยู่กับตักแล้วก็น้องมุกนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็คือแบบว่าเราจะพาแนะนำนะคะ เป็นทัวร์แนะนำใกล้วันเดินทาง3ทัวร์มีทั้งญี่ปุ่น จีนแล้วก็ฮ่องกงเลยนะน้องมุก
ค่ะ
แต่ละอันเดินทางช่วงไหน ใกล้วันปีใหม่ใช่ไหม
อ่าโปรแกรมแรกเลยจะเป็นญี่ปุ่นนะคะเดินทาง1-6มกรา
ใช่ก็คือ
นะแล้วก็ฮ่องกงใกล้ๆนี้เลย27-29 ค่ะ
ใช่แล้วก็อีกอัน
แล้วก็จะเป็นจีนนะ
ค่ะ
ค่ะ
24ถึง 28แต่ละอันก็คือแกมีก่อนปีใหม่เขาเรียกว่า before holiday นะคะ
24 อืม
before new year กับช่วงปีใหม่เลยก็คือ1ถึง6มกราเนี่ยก็คือใครที่กำลังหาที่เขาเรียกว่าทัวร์ไปช่วงปีใหม่ก็ต้องอันนี้เลยนะคะ
สตาร์ตต้นปีเลย
ใช่เรียกว่าไปเที่ยวต้นปีเลย
นะ ใช่
นี่นะคะก็ใครสนใจอันไหนก็คือสามารถเข้ามาคุยสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละทัวร์นะสวัสดีทุกคนนะคะคุณแบงค์หนีห่าวแน่
หนีห่าว
<laughs> หนีห่าวมาจากจีนเลยใช่ไหมคะโหตอนนี้จีนก็อากาศดีเนอะอากาศแค่
ใช่กำลังหนาวเลย
เห็นแอนแบงค์ลงมา-1 องศา อ่ะเรามาเริ่มต้นที่แรกเลยน้องมุกเอาไหนดีเอาญี่ปุ่นก่อนไหมที่พี่ถือนะคะ
เอาญี่ปุ่นก่อนเลยค่ะ ค่ะ
ญี่ปุ่นนะคะกับทริปเรียกว่าเป็นทริป โหเขาเรียกว่ามาตรฐานของเส้นโตเกียวใช่ป่ะโตเกียวนาริตะโอไดบะนะคะแถมไปลานสกีฟูจิเทนนะคะในราคานะคะพิเศษมากๆเลยกับ35990ปกติเนี่ยเท่าไหร่มุก
อ่า ค่ะ อ่าราคาเต็ม 40,000กว่าค่ะใช่
40,000 เลยเนาะ แต่อันนี้ก็คือใกล้วันเดินทาง
จาก 43990ค่ะ
จาก43990นะคะเหลือเพียง35990แกคือเป็นราคาช่วงปีใหม่นะ แล้วก็คือแบบว่าถูกมากๆอ่ะมาดูกัน
เริ่มต้นปี
ใช้เริ่มต้นปีเราก็ต้องแบบว่าหาความแบบว่าญี่ปุ่นใส่ตัวนิดนึงแล้วก็มาดูกันว่าไฮไลท์ที่นี่มีอะไรบ้างนะมุกอ่ะ
ที่ญี่ปุ่นเลย ค่ะ อ่า โปรแกรมนี้ก็เดินทาง6 วัน4คืนนะคะไฮไลท์ก็คือมีแบบไปลานสกีค่ะฟูจิแล้วก็
ใช่ ค่ะ อืม อ่ะ
มี free day ซึ่ง free day เนี่ยสามารถเลือกoption
อืม
เสริมก็คือไป
อืม
ดิสนีย์แลนด์ได้นะคะแล้วก็
หรือว่าถ้าไม่ไปก็คือสามารถช้อปปิ้งในโตเกียวก็ได้เนอะ
เที่ยวเองได้เลย เผื่อใครมี plan อะไรก็คือเที่ยวเองได้
จริง ใช่จริงๆโตเกียวเที่ยวไม่ยากนะก็คือมีแค่แบบว่าบัตรรถไฟฟ้าที่เป็นซุยกะอะไรเงี้ยตืดๆแล้วก็สามารถเข้าออกได้เลย
ใช่หรือว่าถ้าใครไม่เคยเดินทางอะไรเงี้ยสามารถสอบถามกับหัวหน้าทัวร์ได้เขาก็จะแนะนำเส้นทางการเดินทางให้อะไรเงี้ยค่ะ
ทุก ใช่ ใช่ไกด์ส่วนมากของทางที่เราไปทุกที่อะไกด์น่ารักเนอะ
ค่ะ
แล้วก็ที่นี่ก็คือจะมีทั้งเป็นบุฟเฟ่ต์ใช่ไหมค่ะปู่
ใช
นอนออนเซ็นหนึ่งคืน
หนึ่งคืนแล้วก็มีปิ้งย่างยากินิกุด้วย
อ่า ค่ะ นะคะพักออนเซ็นหนึ่งคืนนะคะบอกเลยว่าอันนี้ทริปเนี่ยเดินทางก็คือออกช่วงดึกใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ไปถึงที่นาริตะตอนเช้า
ค่ะ ค่ะ
ขากลับเนี่ยก็จะเป็น
อ๋อ
flight
ถ้าเป็นโปรแกรมเนี้ยมันจะไปบินเช้าค่ะบินเช้าถึงใช่ถึงเย็นแล้วก็พักก่อน
อืม บินเช้าเลย บินเช้าถึงเย็นพักก่อนหนึ่งคืน
พักก่อนแถวนาริตะหนึ่งคืน
อ่า
อีกวันหนึ่งก็สตาร์ทในเมืองค่ะเที่ยวโตเกียวก่อน
ค่ะ แล้วขากลับช่วงเช้าเลยไหมหรือว่าขากลับช่วงเย็น
ใช่ อ่า ขากลับเช็คให้
อืม อืม
ขากลับก็คือกลับกลางคืนค่ะ
กลับกลางคืนอุ้ยอันนี้ดี
ใช่มาถึงดึกเที่ยวเต็ม
มาถึงดึกใช่เที่ยวเต็มนะคะเพราะปกติเนี่ยจะเป็นแบบออกตอนกลางคืนไปถึงนู่นเช้าแล้วบางทีมันแบบเหนื่อยไงสโลสเลแบบว่าหน้าฉันยังไม่เต็มอะไรเงี้ยฉันก็ต้องไปเที่ยวแล้วอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยก็คือ
ค่ะ ใช่ ไปพักก่อนไปถึงพักก่อนอีกวันหนึ่งก็คือแบบจะได้เตรียมตัวเนาะแต่งหน้าแต่งตัวเต็มที่
ได้ใช่พักก่อน อ่า ใช่ จริงจริงอาหารกี่มื้อน้องมุก
ใช่ อาหารอันนี้จะทั้งหมด 7มื้อค่ะแล้วก็พัก3ดาวนะคะ
อืม ค่ะ อ่า
ที่ถ้าเกิดสมมติเดินทางท่านเดียวก็จะมีพักเดี่ยวเพิ่ม12,000บาทค่ะ
อืม อ่า
แล้วก็ถ้าเกิดว่าราคาที่ยังไม่รวมก็คือจะมีแค่ค่าทิปไกด์นะคะ 1,500 บาทค่ะต่อท่าน
อืม ใช่ แล้วก็เป็นอาหารบางมื้อที่เขาอาจจะแบบว่าให้ free day วันก็เราอาจจะต้องจ่ายเองในส่วนของอาหารกลางวันอาหารเย็นแต่ว่าเช้าเนี่ยมีให้ทุกมื้ออยู่แล้วเพราะว่าเราทานที่โรงแรม
ใช่ ค่ะ ทานที่โรงแรมได้เลย
ใช่แล้วก็แถมยังมีออนเซ็นแล้วก็บุฟเฟ่ขาปูให้อีกหนึ่งวันนะคะเรียกว่าคุ้มจัดเต็มจริงๆนะคะเพื่อนๆสนใจทริปนี้ก็คือสามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้เลยทักที่
ค่ะ
add ไลน์แอดชิลไปไหนก็ได้หรือว่าจะ DM เข้ามาทางบ้านฟ้าก็คือบ้าน Facebook ก็ได้
ค่ะ
จะมีน้องมุกนี่แหละคอยให้คำปรึกษาแน
ค่ะก็แคป
่ แคปเลยใช่ค่ะแล้วอันนี้ไปลานสกีแต่ว่าลานสกีเขาจะไม่รวมอุปกรณ์ใช่ป่ะ
โปรแกรมนี้มาได้เลยส่งมาได้เลย ใช่ยังไม่ได้รวมค่ะ
อ่า ก็คือใครสามารถซื้อเพิ่มก็ซื้อได้
ใช่
แต่ว่าใครอยากแบบถ่ายรูปสวยๆ
ถ่ายรูปเฉยๆเผื่อมีแบบสวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้ สว
ใช่
สวคือสมาชิกวุฒิสภาไม่ใช่อ๋อ
ไปเป็นครอบครัวเนาะ ไม่ใช่
โอเคก็
ค่ะ
ไปสนใจนะคะเป็นทริปปีใหม่นะคะที่ญี่ปุ่นก็คือสามารถที่จะสอบถามได้เลยนะคะอันนี้ก็เรียกว่าหลังเขาดาวเสร็จนะคะกลางคืนเนี่ยตอนเช้าคุณก็ได้ไปเที่ยวต่อเลยไปทำบุญไปแบบว่าไปสอนจงศาลเจ้าที่วัดเซ่นโซจิวัดโคมแดงเนี่ยเพื่อที่จะขอพรได้เลย
ใช ค่ะ
สนใจก็คือทักมาได้เลยจ้าญี่ปุ่นนะคะทริปนี้
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ไหนดีน้องมุกอ่ะเลือกเลย
ฮ่องกงค่ะ
ฮ่องกงดีกว่าเนอะ
อ่าเดี๋ยวมุกถือให้
ฮ่องกงนะคะนี่ที่ฮ่องกงนะคะเป็นทริปที่บอกเลยว่าไปฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ด้วยอันนี้คือรวมตั๋วฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ด้วยใช่ไหม
นะคะ เป็นอันนี้ รวมแล้วค่ะ
รวมแล้วด้วยนะคะ
แล้วก็บินดีด้วยนะบินเอมิเรตค่ะ
บินเอมิเรตก็คือ
ใช่
full service
full service
มีอาหารเครื่องดื่มบริการบนเครื่องนะคะแล้วเขาก็มีแบบว่าจอมีจอ LCD เอาไว้ดูหนังดูอะไรด้วย
ใช่
อันนี้ดีนะคะกับฮ่องกงนะคะ3วัน2คืนนะคะอันนี้เที่ยวเนี่ยเดินทางวันที่27ถึง29ธันวาคมก่อนปีใหม่
ค่ะ ใช่
เรียกว่าเป็นทริปก่อนปีใหม่ 3 วัน 2 คืนรวมบัตรค่าเข้าฮ่องกงดิสนีย์แลนด์แล้วที่สำคัญเนี่ย ใครเป็นสายมูนะคะ ทริปนี้ไปไหนบ้างน้องมีวัดอะไรบ้าง
อ่า ก็จะมีหลักๆเลยค่ะก็คือแชกงหมิวนะหวังต้าเซียนค่ะแล้วก็เจ้าแม่ทำเจ้าแม่ทับทิมค่ะ
อืม ค่ะ อ่า อ่าฮะ ฮองฮัมใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
ก็ไปแชกงหมิวก็ไปหมุนกังหันลมสำหรับแบบว่าเพื่อให้ชีวิตปีหน้าดีแล้วเราก็ต้องหมุนก่อนใช่ไหมเพื่อที่จะขออธิษฐานเพื่อปีหน้านะคะใครที่ไปอยากขอคู่ปีหน้าฉันต้องมีคู่ปังๆวัดหวังตาเซียนเธอไปผูกด้ายแดงใช่อันนี้ก็คือ
อ่า ค่ะ จัดไปใช่ แล้วก็อันนี้มีอาหารให้ถึงสี่มื้อค่ะแล้วก็พักสี่ดาวด้วยทุกคืน
มู อาหารสี่มื้อ พักสี่ดาวด้วย
ค่ะ ใช่
ทุกคืนนะคะทริปนี้ก็คือน่าสนใจมากเป็นทริปที่แบบว่าทริปเดินทางก่อนปีใหม่แล้วก็มีเมนูพิเศษใช่ไหมมื้อนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็จะมีติ่มซำแล้วก็มีห่านย่างค่ะแล้วก็บุฟเฟ่ด้วย
อืม อ่าฮะ อ่า
ชาบูฮ่องกง
ใช่จริงๆแล้วอ่ะคือแบบว่าพี่บอกเลยนะฮ่องกงอ่ะติ่มซำอร่อยมาก
ใช
กิน่ร้านไหนก็อร่อยจริงๆและห่านย่างอ่ะห่านย่างพวกแบบพวกเมนูห่านย่างต่างๆเขาอร่อยนะเป็นแบบ the must เลยนะคะซึ่งทริปนี้เนี่ยได้ไปเลยก็คืออาหารเนี่ยทั้งหมด4มื้อพักโรงแรม4ดาวทุกคืน
อืม ค่ะ ค่ะ ทุกคืนค่ะ
บินดีด้วย
บินดีเอมิเรตค่ะใช่
เออบินเอมิเรตด้วยนะคะ
full service
ใช่รวม
คุ้มมากเลยเหลือ 22,990เท่านั้น
คุ้มเนอะ ใช่ อันนี้รวมตั๋วฮ่องกงดิสนีย์แลนด์แล้วนะคะเพื่อนๆใช
นะคะ รวมเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีรถรับส่งด้วยนะคะ
่ ค่ะ สนใจทริปนี้ก็คือสามารถทักแอดมินมาได้เลยนะคะ กับทริปก่อนปีใหม่นะคะ 27 ถึง 29 ธันวานะคะ 27 เนี่ยวันเดินทางวันศุกร์ 29 ธันวาเนี่ยเธอมาวันอาทิตย์ใช่ไหม30 31 บางคนเขาพักไงเขาหยุดแล้วใช่ไหมก็หยุดต่อได้เลยนะคะ
อ่า ก็กลับมาก็ได้พักต่อเลย
เออ อันนี้ดีทริปนี้ดีนะคะ สนใจทริปนี้ทักแอดมินมาได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะสามารถทักเข้ามาได้เลยตอนนี้ว่างไม่กี่ที่แล้วนะใกล้เต็มใช่
ขอนิดนึง ใช่ เนอะเหลือไม่กี่ที่นะคะใกล้เต็มแล้วนะคะสนใจทักมาได้เลย
ค่ะ
ต่อไปกันเลยไหมน้องมุกมา
ต่อไปค่ะจะเป็น
เราอย่า
จีนนะฮาบิน
สำหรับเห็นคนเฮ้ยมีคนถามฮาบินมาเยอะนะ
ค่ะ
ตอนที่พี่ไลฟ์อะ
อ่า
ว่าแบบสนใจฮาบินเนี่ยทริปนี้เลยนะคะ กับจีนนะคะฮาบินฉางซุนใช่ไหมคะสโนทาว
ค่ะฉางชุนค่ะ
บิน บินเนี่ย5วันเดินทาง 5วัน4 คืนสายการบินคือเป็นนายแอร์ใช่ไหมคะ
5 วันสี่คืน นายแอร์ค่ะ
เป็นสายการบินของทางจีน ใช่ไหม
ใช่ก็จะมีแวะเปลี่ยนเครื่องก่อนนะแล้วก็เที่ยวเมืองฉางชุนก่อนค่ะ
อืม อ่า อืมอ่าฮะ
แล้วก็อีกวันนึงค่อยไปเที่ยวฮาร์บินค่ะ
ค่ะ
ใช่
ก็คือเป็นเปลี่ยนเครื่องในประเทศถูกปะ
ใช่
เป็นเครื่องในประเทศเนอะก็คือเพื่อที่จะเดินทางไปฮาร์บิน
ค่ะ ได้บินภายในหนึ่งขา
อ่า ค่ะ อืมไฮไลท์มีอะไรบ้างไฮไลท์ทริปนี้
ค่ะ ไฮไลท์ก็คือ
อ่า
จะเป็นฮาบิน
ค่ะ
นะคะ
อือหือ
เป็น Snow Festival ค่ะถ้าเป็นโปรแกรมนี้ก็จะได้ไป
อื ม
Snow Festival ด้วยแล้วก็
อ่า
อ่อ พิเศษสุดๆก็คือได้พักในเมืองหนึ่งคืนค่ะพักสโนว์ทาวน์หนึ่งคืนเลย
อืม อืม ค่ะที่สโนว์ทาวน์ด้วยหนึ่งคืน
ค่ะ ใช่หมู่บ้านหิมะหนึ่งคืนแล้วก็
อ่า
ทุกคืนนะคะพัก
อืม
สี่ดาวหมดนะคะทุกคืน
ใช่สี่ดาวทุกคืน
ใช่แล้วก็
อาหารทั้งหมดกี่มื้อ
อาหารทั้งหมด15มื้อค่ะ
15มื้อนะคะและที่สำคัญทริปนี้ไม่ลงร้านใช่ไหม
ใช่ ไม่ลงร้านรัฐบาลด้วยเที่ยวเต็มทุกวัน
อ่า หลายคนถามมาว่าไม่ลงร้านคืออะไรน้องมุก
ค่ะ ไม่ลงร้านก็คือ
อืม
บางโปรแกรมอะที่ลงร้านรัฐบาลก็คือจะไป
ร้านไผ่
แบบร้านยาใช่ร้านยางพาราอะไรอย่างเงี้ย
ร้านหยก <laughs> เออมันอาจจะแบบว่าเสียเวลาเที่ยวนิดนึงใช่ไหม
ก็ เสียเวลาอาจจะแบบต้องช้อปปิ้งชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ละร้านแต่ว่าถ้าไม่ลงร้านก็คือเราได้เที่ยวเต็มเต็มเลยทุกที่นะคะ
ใช่ อืม ค่ะซึ่งทริปนี้ใครที่ถามว่ามีทริปจีนไม่ลงร้านไหมแนะนำทริปนี้เลยนะคะแล้วก็ฮาร์บินตอนนี้กำลังหนาวเลยไหมหิมะ
ใช่ กำลังหนาวตอนนี้
ตอนนี้เป็นไงบ้างตกไหม
ตกค่ะฟูมากตอนนี้ประมาณแบบ-10กว่าถึง-20 องศา
เหรอ -10 กว่าถึง-20 ชีวิตฉัน่ไม่เคยใช้ชีวิตในตอนนั้นมาก่อนเลยนะคะก็ลองดูนะคะแบบว่าเป็นทริปที่แบบว่าใครอยากไปหิมะฟูฟูฮาร์บินก็อีกหนึ่งเมืองเรียกว่าหนึ่งในฝัน
ใช ใช่
ที่แบบอยากจะไปชมเมืองหิมะแล้วมันน่ารักนะแบบหิมะเวลามันตกอ่ะแล้วบนหลังคามันหนาๆเงี้ยแกเหมือนคล้ายๆแบบเมืองมัชเมลโล่อะไรเงี้ยขาวๆอะไรเงี้ยเออแล้วนี่
ใช่ อันเนี้ยพี่เลียดเนี้ย24 ถึง28ธันวาไปกำลังแบบเจอหิมะฟูๆเลย
festival อืม ใช่ไหม
ใช่ช่วงพีคเลย
กลับมาก็หยุดต่อมาเขาดาวที่เมืองไทยต่อได้อีก
ใช่ค่ะ
เดินทางนะคะวันที่ 24 ถึง 28 ธันวาคมเดี๋ยวขอดูวันนิดหนึ่ง24 คือวันอังคาร 28 คือวันเสาร์
ค่ะ
บนเครื่องก็มีพักโรงแรม 4 ดาวนะคะทริปนี้ก็คือรวมเครื่องนะคะเครื่องบินนะคะบินไปกลับแล้วก็มีโรงแรม 4 ดาว
ใช่ทุกคืนค่ะ
อาหาร 15 มื้อ
ค่ะ
ก็คือรวมการเดินทางบนรถโค้ชนะคะระหว่างเมืองเรียบร้อยแล้วด้วย
เรียบร้อยแล้ว มีบินภายในด้วยรวมเรียบร้อยแล้วทุกอย่างค่ะ
ใช่บินภายในประเทศ จริงแต่พี่ว่าบินภายในประเทศดีตรงที่ว่าถ้านั่งรถโค้ชมันอาจจะยาวนานเกินเนอะเขาก็เลือกที่จะลดระยะทางด้วยการบินบางทีบินแค่1ชั่วโมง1ชั่วโมงครึ่งเงี้ยแต่แกบอกเลยว่ามันไม่เหนื่อย
ใช่
มันสามารถที่จะแบบเที่ยวได้เต็มๆนะคะทริปนี้ดีแล้วก็คือราคาดีด้วยนะ
ค่ะ ใช่ เหลือ3888 เท่านั้น
30,888 เท่านั้นนะคะเพื่อนๆนี่ก็เหลือไม่กี่ที่แล้วใช่ไหมน้องมุก
ใช่ ใช่ว่างไม่กี่ที่แล้วประมาณสี่ที่นะเช็คอัปเดตล่าสุดอะค่ะว่างอยู่สี่ที่
สี่ที่เท่านั้น
ถ้าสนใจต้องรีบทักเข้ามาเลย
ใช่ค่ะแล้ว
เราตอนนี้ก็ใช้แค่หน้าพาสปอร์ตอย่างเดียวไม่ต้องมีวีซ่าไม่ต้องอะไรเลยค่ะเดินทางได้เลยแค่หน้าพาสอย่างเดีย้ว
ดีมาก โอ ใช่
นะ นะคะ
แล้วตอนนี้จีนก็คือแบบว่ามาแรงด้วยนะ
มาแรง
ฮาร์บินเป็นอีกหนึ่งทริปที่แบบว่าหลายคนก็ถามมาก็มีอยากหรือใครอยากไปทริปอื่นอย่างเช่นสีดารุณีใช่ไหมก็ม
สีดารุณีก็ใช่อันนี้ตอน้นี้ฮิตเหมือนกันใช่ต้องแบบต้นมกราแล้วถึงจะยังว่างเนาะธันวาเต็มหมดเลยค่ะ
ี โอ คิดมากคิดว่าไข่ดี ค่ะ อืม โอเคก็ทริปนี้นะคะเรียกว่าครบถ้วน
ครบถ้วน
ใครสนใจทริปไหนก็คือสามารถถามมาได้เลยนะคะวันนี้เราก็
นะคะ
มี 3 ประเทศเลยนะคะ เรียกว่าประเทศได้ไหมฮ่องกงอ่ะจีนฮ่องกงนะคะ ญี่ปุ่นอ่ะในราคาเนี่ยคือดีสุดๆนะคะ
ค่ะ
ช่วงใกล้วันเดินทางเนี่ย แต่ละที่ก็คือมีทั้งก่อนวันปีใหม่
ใช่
ก่อนวันปีใหม่ก็คือ
แล้วก็สตาร์ตต้นปีเลย
ใช่สตาร์ท
ก็มี
ต้นปีนะคะเรียกว่าต้นปีแล้วก็ไปรับเรียกว่ารับสิริมงคล
ค่ะ อ่า
รับแบบว่าโชคลาภกันที่ญี่ปุ่น หรือว่าใครอยากจะก่อนปีใหม่ อยากจะไปมูพร้อมกับเที่ยวฮ่องกงดิสนีย์แลนด์รวมตัวแล้วแนะนำทริปนี้นะคะเพื่อนๆฮ่องกงดิสนีย์แลนด์3วัน2คืนในราคาเพียง 22990 เนี่ยจากราคาเต็มแกเกือบ 30,000 เลยนะ
ใช่
อันนี้บินดีด้วยนะ บินด้วยเอมิเรตใช่ไหมสายการบินเอมิเรตแล้วก็พัก4ดาวทุกคืน
ค่ะ full service เลย
ใช่ แถมยังแบบว่ามีเมนูพิเศษอย่างเป็นเมนูติ่มซำหรือว่าเมนูห่านย่างเออ
ห่านย่าง
อันนี้แกฉันอยากให้ไปมาก เพราะว่ารวมฮ่องกงดิสนีย์แลนด์แล้วด้วยเดินทางก็คือ 3 วัน 2 คืนไปศุกร์กลับวันอาทิตย์27 ถึง29
ค่ะ
กลับมาเขาดาวน์ตอนที่บ้านต่ออ่ะอีกทริปหนึ่งที่น้องมุกถือนะคะ
ค่ะ
เป็นทริปจีนนะคะฮาร์บินฉางชุนสโนทาวมีนอนที่หนึ่งเมืองหนึ่งคืน
อ่า
แล้วก็สโนทาวด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
อาหารเนี่ยจัดเต็มทุกมื้อ ที่สำคัญไม่ลงร้านรัฐบาล
ไม่ลงรางรัฐบาลค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีรวมนะคะ บินในประเทศด้วยนะคะ แล้วก็ในอาหารครบทุกมื้อ 5 วัน 4 คืน เดินทาง 24 กับ 28 ธันวานะคะ
ใช่โปรแกรมเดียวได้เที่ยวถึงสองเมืองเลยค่ะทั้งฮาร์บินฉางชุนด้วยค่ะ
ใช่ วันนี้ก็เรียกว่าใครสนใจทริปไหนเนี่ยก็คือสามารถที่จะทักมาได้เลยนะคะ ทาง add ไลน์แอดชิลไปไหน
ค่ะ
หรือว่าทางบ้านฟ้าทางบ้าน Facebook เนี่ยค่ะ ก็คือ DM มาได้เลย
สนใจโปรแกรมไหนก็คือแคปมาได้เลยนะคะ
ได้เลย
แล้วก็อันนี้จะเป็นโปรแกรมแนะนำด้วยขอพูดต่อเลย
วันนี้ ได้เลยเดี๋ยวให้น้องมุกคุย
ในส่วนของโปรแกรมจีนนะอันเนี้ยค่ะก็คืออย่างที่แจ้งไปแล้วว่า
มาเดี๋ยวพี่ถือให้
มันจะเป็น โปรแกรมอันเนี้ยมียาวไปจนถึงกุมภาถึงมีนาก็คือจะเป็นช่วงแบบว่า
กุมภาเลย
high season ของฮาร์บินเลยช่วงหิมะฟูๆนะคะ
อ่า อ่าฮะ
ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่
อืม
period หลังจากนี้สามารถแคปแล้วก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะ
อืม มีถึงเดือนไหนให้เลือกถึงเดือนไหนน้อง
ถึงกุมภาค่ะ
กุมภานะคะ
ถึงต้นมีนาปลายกุมภาถึงต้นมีนาใช่
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
32888ค่ะ
32888ก็คือราคานี้นะคะ
ใช่แต่ว่าถ้าเป็น period เนี้ยก็คือคุ้มสุด
นี่ 30,000เองเนาะ
ใช่ลดราคาแล้ว
เฮ้ยอันนี้คือปกติอะเขาขายอยู่เท่านี้นะแกแต่ว่าสำหรับช่วงปีใหม่ถ้าเกิดใครอยากจะไปเนี่ยช่วงก่อนปีใหม่เนี่ยไปแบบว่าเต่รียมตัวเขาดาวแต่ยังไม่เขาดาวนะ
ใช <laughs>
30888นะคะซึ่งทริปนี้ก็รับประกันว่าเจอหิมะแน่นอน
รับประกันทุก period เจอหิมะแน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งใครที่อยากจะไปช่วงแบบว่าถ้าแบบไม่ทันแล้วช่วงนี้ฉันเก็บเงินไม่ทันหรือว่ายังไม่มีเวลาไม่เป็นไรทักมาน้องมุกนะคะเดี๋ยวน้องมุกหาให้
ค่ะมกรากุมภายังว่าง
มกรากุมภายังว่างนะคะ
นะคะ ใช่
อากาศก็คือต้องเตรียมพวกเสื้อโค้ทเสื้ออะไรไปด้วยนะ
ใช่เตรียมจัดเต็มได้เลยเพราะว่ามีหิมะแล้วค่ะ
ช่วงนี้ -20 องศา เคยใช้ชีวิตแค่
ลบ 20
-10 องศาก็จะตายอยู่แล้วนะคะ-20นี่ก็คือใครที่แบบว่าแต่จริงๆอ่ะถ้าหิมะ
ถ้าเตรียมตัวดีๆโอเคนะข้างในใช่เที่ยว่สนุกถ่ายรูปสวยๆเลยค่ะ
จริงใช ใช่เอาไปแบบว่าไปถ่ายรูปสวยๆนะคะซึ่งเราจะเห็น
อย่างรูปอย่างนี้เลย
อันนี้คือเทศกาลใช่ไหม
ใช่ใช่เจอหิมะฟูๆแบบนี้เลย
ใช่อันนี้เหมือนเมืองในนิยายเลยเนอะอันนี้ก็คือแบบหลัง่คาเขาจะเป็นมีความเป็นมัชเมลโล่พี่ชอบมาก
ใช ใช่ค่ะ
อยากไปเดินอันนี้ก็คือเราก็จะได้นอนที่นี่ด้วย
ค่ะหนึ่งคืน
Snow Town หนึ่งคืน
ใช่
อันนี้ก็เป็นเรียกหนึ่งทริปที่สวยงามมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
น้องมุกอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมสำหรับทริปนี้
ก็สามารถทักเข้ามาได้นะถ้ามีใครสนใจเพราะว่าอันเนี้ยคุ้มสุดๆก็คือได้พักหมู่บ้านหิมะด้วยบางโปรแกรมอ่ะไม่ได้พักหมู่บ้านหิมะนะคะแต่ว่าอันนี้ได้พักด้วยเต็มอิ่มแล้วก็ถ่ายรูปสวยแน่นอนนะคะ
ค่ะ ใช่ อืม อื มนะฮะ โอเคเดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์นิดนึงนะคะมีใครคอมเมนต์มาไหม น้องนัท แอดมินนัท
มีจากบ้านแดงครับ เด็ก8 ขวบไปได้ไหม
เด็ก8ขวบมาได้ไหมคะ
8ขวบเดินทางได้ค่ะเดินทางได้
ค่าใช้จ่ายอาจจะต้องสอบถามกับทางแอดมินอีกทีเพราะว่าแต่ละทริปก็ไม่เท่ากันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคก็ใครสนใจก็รีบทักเข้ามาได้เลยนะคะเรียกว่าช่วงนี้ทัวร์ปลายปีเนี่ยเป็นทัวร์ที่แบบว่าใกล้เต็มแล้วด้วยนะ
ใช่
เพราะว่าแต่ละที่นี่ก็คือส่วนมากก็มีทั้งแบบเขาดาวก่อนเขาดาวหรือว่าจะหลังเขาดาวก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะทักเข้ามาทางไลน์ได้เลย
โอเค
ค่ะ
วันนี้เรียกว่าเราสองคนก็ครบถ้วนนะคะใครที่สนใจอันไหนก็ทักมาได้เลยนะคะก็รอติดตามชมทัวร์ใกล้วันเดินทางอีกครั้งเนี่ยก็คือวันศุกร์
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีแอดมินมา
มา ไลฟ์อีกทีหนึ่ง
ใช่แต่จริงๆเรามีอะไรทุกวันนะตอนเย็นก็มีใช่ไหม
ค่ะ ใช่ก็จะมีทัวร์ในประเทศด้วยต่างประเทศด้วย
เสาร์ จริงค่ะก็ยังไงก็สามารถ
ค่ะ
add ไลน์ add ชื่อไปไหนมาสอบถามได้เลยเรานะคะให้บริการตั้งแต่9 โมงเช้ายาวไปจนถึง
4 ทุ่ม
นี่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมวันหยุดมีไหม
ค่ะ ไม่มี
เหมือน วันนี้เหมือนเสียงเหมือนเศร้าๆ
มีบริการทุกวันค่ะ9โมงถึง4ทุ่มทักเข้ามาได้เลย
ใช่ค่ะวันนี้เราสองคนก็ขอตัวนะคะลาไปทานอาหารกันก่อนทุกคนก็ขอให้วันนี้เป็นวันพุธที่มีความสุขของทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะแล้วก็รอเจอแอดแบงค์ด้วยนะแอดแบงค์จะมีไลฟ์ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ถามดูเฉยๆ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ